บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
นางประภาพรและนางสาวพิม อัศวเหม นำทีมสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ลงพื้นที่เขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพระประแดง แจกถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน ชุด เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้นางสาวประภาพร อัศวเหม กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ และนางสาวพิม อัศวเหม กรรมการหอการค้าสมุทรปราการ นำทีมสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ลงพื้นที่เขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์และเขตอำเภอพระประแดง แจกถุงยังชีพจำนวน สามพัน ชุดให้แก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า แห่ง ประกอบไปด้วยที่โรงเรียนวัดเอี่ยมประชามิตร โรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า ตำบลแหลมฟ้าผ่า จำนวน หกร้อย ชุด ที่บริเวณวัดสาขา ตำบลนาเกลือ จำนวน ห้าร้อย ชุด ที่บริเวณอบต.บางยอ ตำบลบางยอ จำนวน ห้าร้อย ชุด ที่บริเวณวัดคันลัด อบต.ทรงขนอง อบต.บางน้ำผึ้ง จำนวน แปดร้อยสามสิบ ชุด และที่บริเวณสนามกีฬา อบต.บางกระสอบ ซอยเพชรหึง ยี่สิบ จำนวน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชุด รวมทั้งสิ้นจำนวน สามพัน ชุด ซึ่งภายในถุงยังชีพประกอบไปด้วยสิ่งของที่จำเป็นอาทิเช่น ถุงผ้ารักโลกขนาดใหญ่ ข้าวสาร ปลากระป๋อง ผักกาดดอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำมันพืช นมกล่อง เจลล้างมือ และยาหม่องเขียว ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยมีนายสุนทรปานแสงทอง อดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ สสปาม นายถาปกรณ์กุลเจริญ สสสมุทรปราการเขตหกพรรคพลังประชารัฐ นายอิทธิชัยชูเรนู ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี นครสมุทรปราการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทั้งหกอำเภอ สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า และกลุ่มผู้นำชุมชนร่วมกันแจกถุงยังชีพให้กับประชาชน โดยมีหนึ่งสกลธเนศตระกูล อดีตนายกอบตในคลองบางปรากฏ นายชาตรีอ่วมสะอาด นายกอบตนาเกลือ นายณรงค์ดวงดี นายกอบตบางกระเจ้า นายวัชระเติมวันธนพัฒน์ นายกอบตทรงขนอง นายธีรพล พืชทองหลวง ปลัดอบตบางยอ ปฏิบัติหน้าที่นายกอบตบางยอ นายวิรัตศิโรดม นายกอบตบางกระสอบ และคณะผู้บริหารอบตบางน้ำผึ้งให้การต้อนรับ สำหรับจุดคัดกรองมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และเจ้าหน้าที่อสมในเขตพื้นที่รับผิดชอบ มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของจุดคัดกรอง โดยประชาชนที่เดินทางมารับถุงยังชีพทุกคน ต้องสวมหน้ากากอนามัยผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นั่งเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ก่อนรับถุงยังชีพจากเอชนสวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้ากลับบ้าน
ก็ขอให้เดินแถวอย่างเป็นระเบียบต่อแถวกันนะคะเพื่อรับน้ำดื่มนะคะของทีมงาน
คุณชมสวัสดิ์ อัศวเหม ได้นำถุงยังชีพมาเพื่อแจกจ่ายให้ชาวบางกระสอบของเรา เราอยู่ตรงตรงนี้ท่านก็มองเห็นแล้วว่า เหตุการณ์ที่เกิด โควิดขึ้นมาเนี่ยชาวบ้าน ตำบลบางกระสอบหรือแม้แต่ทางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นท่านคงเล็งเห็นแล้วนี้ก็เลยเอามาแจกชาวบ้านก็ทางชาวบ้านก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่าน เป็นห่วงเป็นใย ชาวบ้านในตำบลของเราครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสมุทรปราการทั้งหมดนะคะ เราในทีมสมุทรปราการก้าวหน้าก็มีความห่วงใยถึงกับพี่น้องทุกคนในของจังหวัดสมุทรปราการนะคะให้ดูแลสุขภาพดีๆนะคะห่วงใยนะคะจากเราทุกคนนะคะทุกคนขอให้สู้ๆต่อไปนะคะระวังดูแลตัวเองดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี